สวัสดีค่ะ วันนี้เพจผู้ก่อการดิวจะนำเสนอข่าว ดวลสนั่นป่าวิสามัญเก้าศพกองกำลังผาเมืองปะทะแก๊งขนยายึดยาบ้า สองจุดสี่ ล้านเม็ด ตายเกลื่อน กองกำลังผาเมืองปะทะแก๊งขนยาดวลสนั่นป่าวิสามัญเก้าศพ ยึดยาบ้า สองจุดสี่ ล้านเม็ด วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผล ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยพันเอกสุดเขตศรีนินทิน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่สาม พันโทจักรพงษ์สอดศรี ผู้บังคับกองบังคับการควบคุมที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่สาม ร้อยเอกกิตติเดชกันคล้อย ผู้บังคับการกองทหารม้าที่สองกองบังคับการควบคุมที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุปะทะระหว่าง กองกำลังทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามกับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด บริเวณบ้านลิเซ ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการลาดตระเวนในพื้นที่ต้องรับผิดชอบทราบว่ากลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดมีความพยายามที่จะลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังประเทศไทย หลังจากที่ได้รับรายงานว่าจะมีกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากเข้ามาในพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย เพื่อลำเลียงไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศ ทางกองกำลังการควบคุมที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามจัดกำลังพลทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณพื้นที่บ้านลิเซ ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เพื่อการสกัดกั้นยาเสพติด โดยได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลผู้ต้องสงสัยประมาณ สิบ คนเดินผ่านเข้ามาพื้นที่ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการแสดงตัวเพื่อขอตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่เจ้าหน้าที่ จึงเกิดการปะทะกันเป็นเวลาประมาณ สิบ นาที โดยเสียงปืนจึงยุติ โดยฝ่ายตรงข้ามได้ล่าถอยเข้าไปยังประเทศเพื่อนบ้าน จากนั้นทางหน่วยได้จัดกำลังพลจำนวน แปด ชุดปฏิบัติการทำการปิดล้อมพื้นที่ที่เกิดเหตุ จนกระทั่งเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงได้เข้าทำการพิสูจน์ทราบในพื้นที่เกิดเหตุ โดยเบื้องต้นพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า จำนวน สิบเอ็ด เป้ และกลุ่มกระบวนการค้ายาเสพติดเสียชีวิตจำนวน แปด ศพ แต่อย่างไรก็ตามจากการเข้าเคลียร์พื้นที่อย่างละเอียดพบยาบ้าเพิ่มอีกหนึ่งเป้ รวมยาบ้าของกลางที่ยึดได้ สิบสอง เป้ มียาบ้ารวมทั้งสิ้นประมาณ สองล้านสี่แสน เม็ด และพบศพผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพ รวมเป็น เก้า ศพ เจ้าหน้าที่จึงร่วมกันชันสูตรและยึดยาบ้าเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการที่เหลือต่อไป ด้านพลตรีสุภฤกษ์ ผู้บังคับบัญชาการกองกำลังผาเมืองกล่าวว่า กองทัพบกและกองทัพภาคที่สามมีนโยบายที่ชัดเจนว่าจะพยายามสกัดยาเสพติดที่ชายแดนให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้เล็ดลอดเข้าไปในพื้นที่ชั้นใน แต่กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดมีความพยายามลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามาประเทศอย่างต่อเนื่อง บริเวณนี้เกิดการปะทะกันเป็นครั้งที่สองแล้ว จึงเป็นพื้นที่เสี่ยงและต้องเฝ้าชายแดนด้านนี้ตลอด ซึ่งกลุ่มขบวนการมักต่อสู้จึงทำให้เกิดการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งทางกองกำลังผาเมืองจะไม่อ่อนข้อให้กับผู้ค้ายาเสพติด หากสู้ก็ต้องจัดการขั้นเด็ดขาด โดยได้กำชับกำลังพลไว้ว่าให้ทำอย่างเต็มที่และทำตลอดไปพร้อมกับการระมัดระวังเพื่อให้ทุกคนปลอดภัย โดยผู้เสียชีวิตไม่มีเอกสารหลักฐานใดๆ คาดว่าน่าจะเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศเพื่อนบ้าน อีกทั้งรายงานข่าวยังแจ้งว่ายาเสพติดล็อตนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นยาเสพติดของกลุ่มมูเซอร์ ซึ่งมีพลเอกจลอโบ และร้อยเอกจงอยเป็นผู้นำ โดยมีแหล่งวงในพักยาเสพติดไว้ที่บ้านพื้นที่บ้านผาขาวในฝั่งเมียนมา ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับผาลิเซ ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย และมักจะลำเลียงเข้ามาชายแดนเมื่อจังหวะที่เจ้าหน้าที่เผลอ ส่วนปลายทางยังไม่แน่ชัดและคาดว่าน่าจะนำมาพักไว้ในพื้นที่ไม่ห่างชายแดน เพื่อรอส่งให้กับผู้ร่วมขบวนการในพื้นที่ชั้นในของประเทศไทยอีกต่อไป ขอบคุณแหล่งที่มาข่าว สนุก ดอทคอม